สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพานเลาะนะ วันนี้สองพี่น้องก็อยู่บ้านด้วยกันนะ น้องก็เจ็บท้องนะ เจ็บจุกๆบ่ไอเดเอ้าหลุดลงแล้วนะ
ไม่ได้นอนแบบนี้นะ เฮ้ยอย่าฝาวมันไหลลงอีเด้อ
น้องก็จะนอนแค่นะนี่ปูที่นอนเรียบร้อย เป็นอะไรครับไอเด
ปวดท้อง
ตรงไหนอ๋อ ไม่ใช่กินมะม่วงหมอลูก
ไม่รู้ครับ
ก็เลยลาครูอยู่บ้าน
ครับ
ให้พี่เฝ้า ข้าวก็กินแล้วนะ พี่ก็จะเฝ้าทีนี้ นอนเปเฝ้า ห่มผ้าด้วย แมงวันก็เยอะเยอะนะ
หาสมบัติออกมาก่อนเด้อ แบบนี้
พี่ก็จะเป็นคนเฝ้าน้อง เพราะว่าเรียนพยาบาลต้องหายมหายาให้น้องกินเนาะไอเดีเนาะ
ครับ
พี่หาอะไรไม่ให้กินแล้ว
ขนม
ขนม
ครับ
สปอนเซอร์ ใส่เกลือ
ครับ
นะ แก้จุกเนาะ แล้วทีนี้ไอเดียจะทำอะไรต่อ
อืม เล่นเกมครับ
นอนเล่นเกมอ๋อมันก็ไม่ได้พักผ่อนแล้ว นอนเล่นเกมเนาะ อ่ะส่วนพ่อก็ไปทำฐาน ที่ตั้งถังนะ เพื่อที่จะ ทำฐานตั้งรอง ถัง กักเก็บน้ำ นะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ เขตนี้เนาะนะ ซอยนี้สิบคนสิบเจ้าสิบครอบครัวนะ ก็พากันไปขอถังกับพระอาจารย์คันชิตนะ เพื่อที่จะมาต่อน้ำมามาเก็บน้ำพี่น้องต่อมาแล้วจากภูเขานะ ตรงกลางภูเขานู้นแหละนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถังกักเก็บน้ำเพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่มี งบนะ ที่จะซื้อถังกักเก็บน้ำนะ ก็เลยได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จาก พระอาจารย์คันชิตนะคะ จากวัดป่าภูไม้ฮาวเนาะ ให้ถังแล้วพวกเราก็ไปขอมานะ พระอาจารย์ก็ให้มาทั้งหมด หกถังนะ ถังละหนึ่งพันลิตรนะ ก็เกณฑ์นะ สิบครอบครัวนะ มาช่วยกันเทฐานก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ รอรถหินทรายนะมา แล้วก็จะขนขึ้นไปนะ ก็ปรับพื้นที่ขนก้อนหินก้อนอะไรมาวางวางวางให้เป็นแนวเดียวกันนะ ก่อนที่จะเท ปูนนะ เอาเอานอนนอนแล้วไหม
เล่นเกมครับ
โอ้ยนอนเลย มองหน้าอีกนะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็อยู่กันสองพี่น้องนะ แม่ก็จะเข้าไปบ้านย่าหนิงเนาะ
ครับ
เผื่อมีคลิปโน่นนี่นั่นถ่ายนะ พี่ก็จะนอนเปเฝ้านะ ส่วนน้องก็จะนอนผ้านะ ปูผ้าห่มนอน
แม่ข้าน้อยเขาไปเชื่อมวิวเอามือบ่
เออ อยู่ในรถเด้ผืนหนึ่ง
แม่ไปเลย
วิ่งไปหาเบาอีไปแล้วหมานะเห่าเงี้ยเงี้ย
เราเอาหมาลงมานำบ่
อืม
เราลงมานำซื่อ
เห่าใหญ่เลยนะ เมื่อเช้านะตากับยายก็เก็บผักว่าเก็บผักว่าเก็บพริกเนาะเดี๋ยว พาไปดูนะเม็ดแดงหายไปหมดแล้ว ตากับยายก็ได้เก็บพริกนะเม็ดแดงเนาะเอาไปตากแห้งนะทำพริกแห้งไว้คั่วนะเป็นพริกขั่วเนาะพี่น้องเนาะผักสวนครัวแล้วก็เขียวนะ นี่เหลือแต่เม็ดเขียวๆนะคะทีนี้ เม็ดแดงตากับยายเก็บหมดแล้วเมื่อเช้านะ เดี๋ยวเราไปดูในกระด้งกัน นี่หลังจากรดน้ำพริกเสร็จเมื่อเช้านะคะที่พ่อมาต่อยถ่ายคลิปเนาะเราก็ก็ตากับยายก็เข้าไปเก็บพริกทีหลังนะโอ้เต็มกระด้งเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย แดงนะ เม็ดสวยๆงามๆทั้งนั้นนะ นี่คือผลผลิตที่เราได้นะคะจากการทำเกษตรเนาะ เราก็ปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ขายเนาะวันนั้นขายได้สองถุงนะก็เลยไม่ได้ขายอีกนะพริกฤดูนี้ นะเยอะมากนะ ยี่สิบบาทนี่โอ้ยครึ่งถุงเลยทีเดียว ก็เลยไม่ไม่ขายนะเราก็เก็บไว้ทำพริกตากแห้งนะ พริกแห้งตากแดดไว้คั่วไว้กินตอนมันแห้งเนาะ ก็จะเป็นผักสวนครัวของยายนะ ของยายผักอีตูนี่งามงามเนาะพี่น้องเนาะ น้ำไม่ขาดนะ ดูกอตะไคร้ คลิปนี้สั้นๆพี่น้องพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ